ไปสิบห้าวินาทีครับโอ้ขอบคุณพิตตี้นะจ๊ะ ส้มมาเชียป้ายส้มคนก็ส้ม นะ อย่างส้มเลย
เอาผมขออนุญาตไล่เรียงต่อไปเลยนะครับผม
จ้ะ
ถัดจากพี่ชัยจะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งสมชัยมังคละธาดาพงศ์ครับผม
ครับผม
และเก้าเก้าเก้านพดลทรงอยู่
ครับ
กิจที่สิบสี่เป็นถาปกรณ์สุขวรเมธ
ครับ
กิจที่สิบห้าเป็นประพังกรจันหงส์ครับผมและสิบหกเป็นวราวุธโทวันนังครับ
อ่ะไปครับคุณผู้ชม สตาร์ทแบบ rolling start เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หกรอบสนามด้วยกันนะครับ ทีเจ็ดไปติดทรานสปอนเดอร์ได้แล้วนะทีเจ็ดติดทรานสปอนเดอร์ด้วยนะ
โอ้กองเชียร์น้ำมนต์มาเยอะเลยครับผม
จ้ะ
มีกองเชียร์สะใจหมู่สามด้วย <laughs> สะใจสะใจ
อ๋อสะใจสจหมู่สาม
เออ
อันหัวบวบ
จำได้แล้วนะ <laughs> จำได้เลย
อืมอันหัวบวบ นี่ครับ starting grid ลำดับตามนี้นะครับหนึ่งก็เป็นสุนันท์ก็พานุพงศ์อลันแล้วก็ยุทธนานะฮะต้องต้องดูว่าสุนันท์กับพานุพงศ์เนี่ยชิงกันสตาร์ทกันยังไง
ครับผม
อันนี้เขา qualify แบบมาเมื่อเมื่อวานนะตอนเย็น
เมื่อวานช่วงเย็นครับผม
qualify มา
ก็เร็วที่สุดเหมือนจะเป็นทางด้านของสุนันท์เงียมผักแว่นครับผม qualify มาด้วยเวลา หนึ่งจุดหนึ่งสองจุดสองเจ็ดเก้า ครับ
อิทธิศักดิ์แก้วดีเชียร์ทุกคนนะครับนุกพาราเพื่อน
นุกสามร้อย
อ่าตอนนี้เหลือสองร้อยห้าสิบละ เพราะไม่มาขาดไปห้าสิบ
<laughs>
นี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเฮียตี ใช่ไหม เฮียตีอะไรเนี่ย ตาก็ไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เพิ่งตัดแว่นมาใหม่
ต้องติดใหญ่ๆหน่อย
เออ วันก่อนเนี่ยโอ้โหลืมแว่นตานี่แย่เลยอ่านอะไรไม่เห็นเลย รถเบนซ์เชียร์เจ็ดห้ารถเบนซ์ สุนันท์นะอ๋อรถ
เดี๋ยวสุรศักดิ์สร้อยทองบอกไบกอนสู้ๆ
อ้าว
แล้วใครขับรถไบกอนนะ
แล้วใครขับอ่ะ พวกเอามือถือฝากไว้กับใครอ่ะ
<laughs>
พวกอย่าบอกว่าพวกพิมพ์มาในรถนะ แกว่างมากก็ตีมือแตกเลยนะ
เออ
ขับรถเล่นโทรศัพท์ได้ไง
เนี่ย ทู by ทู นะ
มาครับ
นี่เขาเขาเรียกว่าพี่น้องชาวเหนือเรียกว่า North Star เจ็ดเจ็ดเจ็ด เก้าเก้าเก้า หนึ่งเก้าหนึ่ง สามแปดสาม มาให้เลขมาเลย
แม่ พูดตรงนะ ฟังแล้วนี่เหมือนแบบอันนี้เลย call center ไงไม่รู้ แก๊งเนี่ย
North Star North Star
แหมทำเป็นนอสตา
เออแก๊ง North Star เออก็เท่ไป
พวกตองตอง มาครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าคันหน้าสีเหลืองนี่บุรีรัมย์
ครับผม
คันสีฟ้านี่เพชรบูรณ์เอาละข้างหลังนี่มีบางแสนชลบุรี
ครับ
แล้วก็เชียงใหม่อ้าวของดีทั่วประเทศเลยเว้ย
เอาผมสัญญาณไฟแดงดับลงเปิดเกมแข่งขัน สี่สิบเจ็ดขีดสอง Racing Truck by Arm Confirm ผมตรงนี้ โอ้โหเรียงหน้ากระดานกันมาโอ้และมีการปะทะเล็กน้อยชิ้นส่วน มีหลุดออกมาและที่หลุดออกไปเหมือนจะเป็นตัวสีเทพครับผม
ลื่นครับลงหญ้าแล้วลื่นแน่นอนไปโดนสะกิดจังหวะนั้น
โอ้โห
นะครับเห็นเห็นแล้วว่าพอลงหญ้าช่วงเช้ามันลื่น
ครับผม
น้ำค้างน้ำเคิมมันยังอยู่บนหญ้านะครับไปพอ ดันต่อก็มีโอกาสลื่น อ่ะมาดูครับจังหวะนี้
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยสะบัดออกมาแรงมากเลยอ่ะอันดับหนึ่งครับสุนันท์ครับสองก็เป็นพานุพงศ์สามเป็นยุทธนาครับสี่เป็นทศพล ห้าอยู่ตรงนี้ครับกับ
สามแปดสามครับผม
เจ้าจิ๋ว
ปาโมดตัวเฟือง
ครับ น่าเสียดายครับกับบอสตัวตอนออกตัวนะครับมี สะกิดกันนิดนึงนะครับตอนแรกนึกว่าจะแก้อาการได้แล้วนะตรงนั้น หกรอบครับกองเชียร์มาเร็ว
ไปครับลุยกันครับยาวๆไป
นี่แล็กเกอร์อยู่ตรงนี้ครับ
นี่พี่สมชัยอยู่ตรงนี้ แล้วดูครับช่างเทนอนน้อยครับติดครับผมติดทางด้านของสุนันท์เงียมผักแว่นแล้วครับผมเพียงรอบแรกผ่านไปเท่านั้นครับ
ถ้าเราดูดีๆนะ
ครับพี่
พี่รู้สึกว่ารถของพานุพงศ์อ่ะคลีนกว่าเยอะเลยนะเรื่องควันนะ
ใช่
ดูนะเหมือนจูนมาสมบูรณ์อ่ะจูนสมบูรณ์ เนี่ยเห็นไหมนี่ดูดีๆ
เนียนครับผม
เนียนนะเนียน แล้วผมก็อยากให้ทุกคันเนียนๆตานะฮะก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะพี่น้องเปล่าปิกอัพเดี๋ยวนี้ก็เร็วแรงไร้ควันนะ
ครับผม
พยายามทำหน่อย นะครับ เราจะได้อยู่ใน มาตรฐานยกระดับกันนะครับ มันมีบ้างเวลาเข้าเกียร์
อ่าอันนี้เข้าใจครับผม
ดีเซลมันมีเออ
อ้าวนี่แหละฮะสี่หกศูนย์ครับผม
อ้าว บีดี เอฟ ครับ ไปแล้วครับอลันเทียนลังส
อารันเชียงรังสี
ี บี ดี เอฟ อ้าวหมุนเลย โอ้โห จริงก็ อยากให้พี่น้องนักแข่งอย่าเพิ่งรีบถอดหมวกกันน็อกนะฮะ รอให้ปลอดภัยก่อนนะครับไปอยู่ในโซนที่ปลอดภัยก่อนนะฮะ แต่ไม่รู้เราไม่เห็นนะว่าไปชนอะไรกัน
โอ้โหพี่ตัวครับ
พี่ตัวอยู่ตรงนี้ครับพี่ตัวน่าจะประคองกลับเข้าพิษ นะครับพี่ตัวน่าจะประคองกลับเข้าพิษ แหมสงครามเกิดแล้วฟาอีสแต่เช้าเลยดูคู่นี้ดีกว่า
เออสงครามแข่งด่วนดูคู่หน้าดีกว่าครับว่าจะออกหน้าไหนครับสุนันท์โดนกดดันอย่างหนักจากช่างเท่มากๆเลยนะ
อืม นะ ถูกว่า
และข้างหลังที่ตามมาก็มีน้ำมนต์
ต้องบอก ใช่นินมนเป็นคู่ๆแล้วก็นี่ก็เป็นทศพลนะครับ
ครับผม
ชิงกันครับ battle เป็นอันดับหนึ่งกับเนี่ยอันดับสามเนี่ยแย่งกันครับเอาเปิดลายนี้
โอ้ยน้ำมนต์โดนครับ
ทศพลจ้องจังหวะในครับนี่ครับสวนทุเรียนน้องเกฟมาแล้วเลี้ยวได้ไหมโอเค
โอ้โห แล้ว ประคองอยู่ครับทศพลแต่น้ำมนต์จะเอาคืนในช่วงตรงนี้แต่ว่าทศพลปิดลายในไว้ได้ครับผม มาครับตอนนี้ทศพลกำลังจะพาน้ำมนต์ลงร้อยอาครับผม
นอสตาคุณต้องเอาใจช่วยนอสตาเอาทำไมเครื่องมันแผ่วๆลงอ่ะ ดูเห็นไหมโดนยืดออกไปเยอะเลย หรือว่าทศพล full line เกิน มาเอาลายหนักมากอ่ะดูดิเล่นแบบโหร้อยอาลอยมาทั้งลำเลยนะครับมาดูผู้นำครับตรงนี้ครับผู้นำโดนกดดันอยู่แล้วก็ตีครับตามมาคู่หนึ่งนี่มาแล้วครับ เอาแล้วครับใครเป็นกองเชียร์เพชรบูรณ์ครับหนึ่งหนึ่งเก้าจังหวะนี้แทงข้างในครับโอ้โหสุนันท์เก็บปากแป้นต้องยกครับ
โอ้
โอ้โหตรงนี้ครับพานุวงศ์กินยืนครับแซงในช่วงนี้ครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งสุนันท์ผมเห็นแล้วสุนันท์ยกนะครับเพราะว่าไม่อยากปะทะแล้ว
ย ครับผม
นะครับ ไม่เป็นไรครับน้อยสำเพ็งบอกว่าเราแข่งกันยาวๆนะ
เหลืออีกสามรอบสนามครับ
แข่งกันทั้งปีดีกว่าเรียกว่าเอาทั้งปีนะสนามเอ
เออ ใครจะเป็นแชมป์ประจำป
อี ไอสนามนี้พลาดสนามนี้เราได้ดูกันยาวๆฮะ ผมจะบอกนักแข่งหลายๆคนว่าแข่งกันทั้งปี นะฮะไม่จำเป็นต้องทิ้งรถ เมื่อวานได้ทิ้งรถกันหลายคันเลย นะวางแผนกันดีๆครับ รายการเรามีหกอีเวนต์นะไม่ใช่มีอีเวนต์เดียวแล้วเลิกเพราะฉะนั้นว่าคะแนนสะสมเนี่ยแชมป์ประจำปีเนี่ย มันต้องวางแผนนะครับ โอ้ย
โอ้ ยเอสโซ
เอสโซครับลงร้อยอาร์ในบ่อ gravel trap ครับลงบ่อขวดไปแล้วครับ แหม แล้วอยู่ในจุดนู้นไม่รู้ว่ารถจะอยู่ในจุดเสี่ยงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งโอ้โห ลอยมาทั้งลำเลยฮะ เอาแล้วโอ้โหไม่ยอมครับนี่ครับโอ้โหน้อยน้อยจะเอาคืนตรงจุดนี้น้อยน้อยไม่แม่มันยังไม่ถึงฮะ อ้าวแล้วรถใครเนี่ยพ่นสเปรย์ละอองฉีดยุงเนี่ย
เอา รถไบก้อนนะผม
ใบก้อนนี่เองไอ้นี่เนี่ยโอ้โหมาฉีดยุงเลยแต่เช้าควันขาวทั่วสนามเลย
แต่อ๋อ เอาแต่แต่คนขับเป็นแมนคุงฮะ
อ๋อ อ๋อแมนคุงขับ สุรศักดิ์ให้ให้ยืม
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยสำเพ็งเฮ้
โอ้ยโอ้
ยเฮ้
ยเบรกล้อล็อก
ยเฮ้ยเฮ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึงแปะอิงแอบครับโอ้ย
เอ้ย
เอาเลยสิครับสุนันท์เงียบผักแว่นแล้วเริ่มบู๊ฮะคุณผู้ชมบู๊หนักมากขึ้นครับ
เอาละ แล้วผมบอกเลยว่าคนที่อาจจะเป็นตายอยู่คือทศพลโกศลานันท์ครับแบบนี้
โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรไงฮะอะไรไททันหรือเปล่าอะไรไงมันล่วงเต็มเต็มเกะกะแตกขนาดนี้เนี่ย้
โอ ย
ยึดให้มันแน่นๆหน่อยเว้ยโอ้โหอะไรล่วงเป็นแถว
อ๋ออะไรเอสโซหรือเปล่า
น่าจะกันชนเอโซ่แหละ โอ้โหคุณผู้ชมครับรุ่นแรกก็เอาแล้วดิ เอามาครับหนึ่ง สอง สามติดกันหมดเลยครับพานุพงศ์กินยืนครับอันดับหนึ่งอันดับสองสุนันท์อันดับสามเป็นทศพลครับออกหน้าไหนแล้วครับทีนี้เอามีปีโป้กระเด็นลงมาอีก
โอ้โหปีโป้อีกโอ้ยหลากหลายเหตุการณ์แล้วตัวเอ
เฮ้ยเรียบร้อยครั้บเรียบร้อยจังหวะนี้ครับหมุนไปเองครับพานุพงศ์ครับแหมพันโลห้กครับพันโลหกครับทำให้สุนันท์เงียบผักแว่นครับช่วงจังหวะนี้แซงขึ้นมาได้แล้วมันมาแซงในรอบนี้แล้วด้วยในรอบสุดท้ายแล้วดิ
ยจังเท่ครับผม โอ ย เอ อและกำลังเข้าสู่ final lap ครับผมอย่างนี้ครับสุนันท์ครับ
โอ้โห
มาแล้วครับผมขวัญใจของทุกท่านสำเพ็งช็อป ช่างเท่ครับ
ตายแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับสตาร์นอสตาร์จะมาขึ้นสามสิถ้าอย่างนี้
เอานอสตาเอาไหมนอสตา
เพชร เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์โดนแล้ว ตอนนี้ครับมาดูดีกว่าว่าสำเพ็งช็อปจะจบหนึ่งอ้าวเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นกับพานุพงศ์กินยืนครับ
โอ้ ย โอ้โห
ล้นออกไปหรือเปล่าอันนี้เราไม่เห็นนะฮะเราเห็นภาพสวิตช์มาตรงนี้ครับ
เราไม่เห็นครับ
แหมกดดันครับกดดันจะเอาคืนแหละนะครับอาจจะ ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนะครับ
เรียกว่าตอนนี้ประคองจบดีกว่าครับผมเอาคะแนน
เอามาดูผู้นำครับหนึ่ง สองตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วรอบสุดท้ายครับหนึ่ง สองตรงนี้อยู่ดีๆก็เดือดอะ
ครับผมสุนันท์กับทศพลครับผมตรงนี้ดูครับเอาแล้วทศพลเหมือนเข้ามาเคาะฝาท้ายแล้วครับผม เอาไหมครับอย่างนี้ เป็นคลาสเดียวกันซะด้วยในคลาสโปรทัก
ดูตรงนี้เพราะว่ามันมีเหตุจากการลื่นจังหวะนี้ถ้าประคองดีๆก็น่าจะปิดลายอยู่อย่าสะกิดนะฮะ อ่า จังหวะนี้ทศพลจะเอาไหนไม่น่าจะได้ครับ
เอาครับผม ไม่น่าจะถึง
แต่อย่าล้นนะเอาละอย่างนี้
ถึงไหม อืม
น่าจะจบรอๆของสุนันท์ครับ
ครับผมเรียบร้อยไป
อือหือ เรียกว่าหลายเหตุการณ์ครับนี่แร็กเกอร์อยู่ตรงนี้ครับอ่ามาแล้วอันดับสามน่าจะเป็นของยุทธนาครับ น้ำมนต์ครับจากเชียงใหม่แม่วางกรุ๊ปครับ เดี๋ยวโหต้องบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดหลายเหตุการณ์มากๆนะครับ แล้วก็ ไล่กันเข้ามาครับ เดี๋ยวรอ race result อย่างเป็นทางการนะ ใครที่เป็นกองเชียร์สำเพ็งช็อปครับ ก็เป็นวันของเขาครับวันนี้ครับกับสุนันท์เงียมผักแว่นครับ นี่ครับ The Winner ฮะ โหเล่นมันมาตลอดทางก็น่าเสียดายแทนครับ สุนันท์นี่ best time อยู่ที่หนึ่งนาทีหนึ่งสองจุดเจ็ดเก้าครับคุณผู้ชม หนึ่งสองจุดเจ็ดเก้า เสียดายแทน พานุพงศ์กินยืนนะครับแหมหมุนออกไปนำมาเจอจะรอบสุดท้ายอยู่แล้ว เลสเลยซ้อมไม่เป็นทางการนะฮะ อันดับหนึ่งสุนันท์อันดับสองทศพลสามเป็นยุทธนาครับสี่เป็นวราวุธห้าเป็นปราโมทโตเฟืองครับ อ่ะ ไปชมไฮไลท์มันๆ แล้วไปฟังบทสัมภาษณ์ปาร์คเฟิร์มกับฟาอีทกันครับ ซี เจ็ดเจ็ด ซี เจ็ดเจ็ด ปากทางพิษเวลานี้ นักแข่ง ซี เจ็ดเจ็ด